โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยทางน้องแหล่ก็แวะมาเตาถ่านคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยบ่ได้ไปทางใดดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยหลังจากมื้อวานนี้ที่ว่าอ้ายทงเพิ่นเปลี่ยนยางรถให้แล้วแล้ว โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องขอบใจทางอ้ายทงเพิ่นที่เปลี่ยนให้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยมาเตาถ่านกะทางแม่ตู้เพิ่นกะควัดถ่านเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางป้าแอนนาเพิ่นกำลังยอมาหยิบอยู่พี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเพิ่นได้จักสอบ ตอนนี้ก็แดดแล้ว โต เด้ ทางกลางๆ มันเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันกะจะกันเป็นก้อนขึ้นมาแล้ว เพิ่นว่าปากจูดแล้วมันอยากหมุ่นแหน่น้อยหนึ่ง มันแดดแฮง ตัวนี้หยิบแล้วแล้วตัวนี้ จักเพิ่นได้จักสอบเนาะ เห็นเพิ่นยอมา ยอมาอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปทางเตาถ่านก่อนบัดนี้ ยอมาอีกแล้ว ได้จักสอบนะ เออ ไปหยิบอยู่พุ้นบ่ เออ โต โต ขวาดอีกแล้ว มา ป้านางไปไสแหละ ป้านางเซาเมื่อยแล้วบ่นะ สบายดีอ้ายสุก สบายดี โต ยังหน่อยหนึ่งวะ ยังหน่อยเดียวหนึ่ง จักหน่อยก็แล้วดอก สิมาเหยียบไฟได้เฮาก็ ได้จักสอบแล้ว ฮะ คือหั้นแหละ โอ้ ได้หลายสอบแล้ว
เฮ้ย ฮอดตีนนะเว้ย
เอ้ย อย่าเข้ามาเด้อ หนามันกะ จะบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนก็อดเอา
อันนี้ก็จูดขี้ถ่านอันนี้ โอ้ ไหม้อยู่ ว้า นางเอกของช่องมาแล้วบัดนี้ <laughs> สบายดีปะนาง ป้าด หยิบได้จักสอบแล้วนี่ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดสอบ แดดก็แดดเนาะ ทั้งลมทั้งแดด อยู่ไส
อยู่เฮือนพู้นแหล้ว
มาถอกใส่สอบก็เหี่ยนำก็มี ถ่านก็ได้ เกิดไฟแล้วบาดนี้ ใช่ว่าอัน ยังหดอยู่พี้เนาะ อึ๊บ นี่แฮงคัก แม่น ยกขวัญออกมาใหม่ๆ เนาะ
มันแท่งใหญ่ มันสิมันเกิดไฟ
ก้อนใหญ่เด้ ตัวนั้นก็
แท่งใหญ่มันเกิด
เด้ ขี้ฝุ่นก็ขนาดเลยเนาะ แบบนั้น มันแห้ง
ขาวๆ นี่แม่นหมดเลย ลมพัดใส่
เดี๋ยวนี้ ที่หดใส่ร้ายก็ยานมันดิ่งน้ำ
มันบ่อิ่มแล้วมันเผื่อเขาจะเก็บมันก็แห้งแล้ว พอมันเป็นฐาน อันนี้บ่ใหม่
นี่ฟันจะตรวจหดแล้วบ่นี่
หมดแล้ว
นี่ มันก็ใหม่เกือบเบิดเลยดิ มีแต่บ่ใหม่หน่อยเดียว
แต่ไฟมันตัวใดไฟมันบ่ไปหอด แบบนี้นะเฮาไปเฮ็ดถ่านนะ บัดยามเฮาสินะเฮาสิดังถ่านนะ ออย ถ่านดิ
ผ่าดังคักได้ฮะ ลุกปะคักๆแล้วแหละ
ตัวใดบ่ใหม่ก็เอาไว้จุดอีกเทื่อนึง
เด้ตัวนี้เป็นขาวๆนะ
ใส่
เด้หน่อยเดียวหนึ่งดอก
น้อยเดียวก็ลายได้หมดแล้ว
เด้นี่นี่นี่
อืม
มาเจ็บแอวดิ
<laughs>
ก็เห็นด่างสั่นเนาะ
ผักกะลี่ขาดก็ได้เนาะ
เออเพิ่นเฮ็ดมาเฉพาะเลยด้ามก็ด้ามใหญ่ คอยนะกำบ่หุ้มข่อย หมดแล้วอัน จบข่าว ผู้ที่มาข้างนอกเออ
อือฮึ
ที่ยอด จูดมันนี่ที่ยอดทานเต้าทานเนี่ยไปอีกจังหน่อย
สุดยอด
มันตรงกับแม่เฒ่าโพด ควัน
อืม ที่ยับขึ้นไปพุ่นอีกบ่
ยับไปจังหน่อย
เออ
ถอยไป
ดีค่ะไผใหม่เลย <laughs>
ไม่ใช่ละ
นี่นี่ นี่ เด้นี่นี่ ยังบ่เบิด
ไป
ยังอยู่หลุม ยัง
เอาที่หลายแท้
เออนั่นแหละ
พ่อ
เด้นี่
เอาธรรมดาจังซี่แหละหน่อยเดียวก็เกิดให้ ว่าฐานเฮาบ่กล้าเนาะ
โอ้ทานบางงามกะอยู่แล้ว
แค่แน่หมอหำบ่มามื้อนี้มืดมือแล้ว
หมดมือก็ยังบ่แล้วแต่
มือก็บ่แล้ว
<laughs> ตั้งน้ำบ่ เรียบร้อยบัดนี้จะถ่ายให้มันเย็นบัดนี้
แล้วแล้วเด้อ
อึบ ยังห่อนอยู่เอาออกมาใหม่
ตัวนี้
อึบ แล้ว <laughs> พักผ่อนแดด
แล้ว
เบิ่งว่ามันนั่นมันยังห่อนอยู่มันเก็บบ่ได้
น้ำเพิ่นบ่มาป้าก็บ่แล้วอหลีแหล้ว
ดีแหละเรามาซอยแล้วไว้
เขาเคยเฮ็ดหั่นเด้
แบบเดียวแล้วแต่
ของสำนี้เขาเกลี่ยเขาเดียว
เบิ่งแต่ขวา เบิ่งแต่กันคาดแล้วหั่นแหละก็ออกมา
เห็นบ่อันแม่ละตีตะกี้เราเฮ็ดทานมีแต่มันเพิ่นหั้นแหละขวดให้ ไปอยู่นำกัน หดฐานหดหยังก็ใส่เพิ่นหั้นแหละ แม่เฒ่าก็ตะกี้ก็
งามงามฐานเจ้าปะนาง ได้ผู้ทองผู้กะไพ่กันได้ ก่อนขาวๆอยู่ นี่
จุ่มเลย
โอ
อีกก้อนห้นึ่ง
ย เหยียบฐานจะหมุนแล้วบัดนี้
ทิมคือว่าสิละจะได้เป็นก่อน แค่แนวหดบัดคืนอีก
อ้าว ดุวาบๆเลยทางนี้
แม่นบ่อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะเด้ถ้วยนะ
ถั่วอยู่ใช่เลย
ยกมันด้วยในถุงมันมี
ลิฟต์หรอบ่
ต้องใส่ลิฟต์แล้ว
เกือบมัน เขาคิดว่าดำไหมดำเล็กแค่นี้ เอามาจูกันซื่อๆกะเกิดไพ่โลด
มันให้เด้มันล้มป้ากันยังว่า ป้าว่าป้า
เดหาในส่วนมันนะ
ป้าว่าป้าสิเศร้าเลยเด้เพิ่นมาเพิ่นละขวด น้อยๆก็มีเด้แหละ
หดน้ำใส่หลายๆแล้วมันจัง
น้ำเส้นละลายก็บ่เป็นหยังเพราะว่ามันแดดอยู่ แห้งไว้ ไฟมันกำลังโฮมเลย
แล้วแล้วบาดนี้เนาะ <laughs> สบายมีแต่กองใหม่เนาะปะนาง
พายุเพิ่นเลิกเที่ยงแล้วเพิ่นมาซอย
โคตรให้มันเศร้าห่อนวะ กับให้ ขี้เหลื่อยมันปิ้วเนาะพ่อแม่พี่น้องลม
แล้วเฮาบ่ฮดกะเลื่อยมันก็อันนี้เด้ นี่ไง
ลมก็ลมลมเบิ่ง ลมก็ลมอีหลีอะลอ
แล้วตีไปทางไหนล่ะ ไปลงคลิปดิ <laughs> ว่าเพิ่นอย่างงี้นะ เลยค่ะ
<laughs>
เนี่ยหน่อยมันก็เกิดไฟเด็กเลย
โอ้ยออกขวัญออกมาฮ้อนๆเนาะ ควันตวดๆดังแต่ๆตับๆอยู่
ถึงน้ำแห้งตับตับ
ขวัญออกมาจนหนับแล้วบ่ได้ว่าได้จักสอบเลย
ฝากขายไปก็คิดตรวจสอบแล้ว
ได้หลายอยู่
อยู่ในคุณก็10เท่าไหร่วะ11หรือ12อยู่ในกองในข้างเรือนหมอหำหั่นเด้
ได้หลาย
อันกองบ่ได้ใหญ่ดอกพอป้าเฮ็ดเป๊ะๆซื่อๆ
ก็ได้อยู่เด้
เด็กของเฒ่า
ลมเอ้ย
แม่เด้แม่
ฮะ
เขาไม่เฒ่าก็รู้แล้วมันผมของเรานี่
อู้
เป็นหู
ลมหลายเอ้ยบ่แม่น <laughs> รู้หลายอีหลีเนาะวะ
เอาหดน้ำเปียกๆเลยเขาบอก
รู้อีกแล้วหาแนวมาใส่ก่อน คนบ่เถิงได้บัดนี้ ป้านางเอ้ย ปิวออกเลย แล้วดอกบัดนี้ จักอยู่ทางใดสวนเพิ่นก็ได้ ควันหลายนี่ ลมแล้วก็ปิวออก หากะใส่ก็ได้ อึบ อย่าปิวเด้อ เอาสานก่อน อย่าปิวได้ปะ อึบ อึบ แล้ว เย็นแล้วบ่
โอ้ บ่เย็นง่ายเด้อ เกิดไฟ
เด้หาในหั้นนะ เกิดอีกเลย ไฟนะ นี่ นี่
ไหน เห็นบ่ หน่อยเดียวมัน นั่นละมันซ่านั่นน่ะสิ แล้วมันบ่คือเตาอบเด้ เตาอบนั่นมันโอเคอยู่ ของไอ้สาเด้ เท่าใดมื้อเลย อบไว้ บางคนก็ยังมีไฟอยู่ มันฮ้อนจนเหนื่อยนะ
เด้ ผูขาวๆ ผู
ขาวๆ มาแล้วก็ลามเลย
ปะไว้ดนๆ แล้วก็ลาม <laughs> โดยเนาะ จากคลิปนี้กะทางน้องแหล่กะสิขอลาพี่เพียงเท่านี้ก่อน มื้อนี้กะทางอ้ายสุกเพิ่นกะมาขวัดถ่านซอยป้านางเพิ่นเนาะ มาขวัดถ่านซอยแม่เพิ่นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง โดยเนาะ จากคลิปนี้ทางน้องแหล่กะสิขอลาไปก่อน ถ้าน้องแหล่เว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ก็ขอบใจทางพ่อแม่พี่น้องที่รับชมคลิปของน้องแหล่ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเด้อ โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่ก็สิขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี